การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฐานะความมั่งคั่งและความก้าวหน้า เพราะว่าวันที่สองตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งโชคลาภความมั่งคั่งและการขยายเติบโตกำลังยกเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด คำว่ามหาอุดหมายถึงตำแหน่งที่ดาวมีพลังแรงที่สุด แข็งแรงที่สุด เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่กำลังแตกดอกออกผลเต็มที่พร้อมมอบความอุดมสมบูรณ์และสำหรับชาวราศีกรกฎนี่คือช่วงเวลาที่การเงินและความมั่งคั่งจะขยายตัวเกินกว่าที่คุณคาดคิด ในดวงชะตาของกรกฎเนี่ยดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนที่หกและเจ้าเรือนที่เก้า เรือนที่หกเกี่ยวข้องกับการทำงานหนักการต่อสู้คู่แข่งหนี้สินและสุขภาพเรือนที่เก้าเกี่ยวข้องกับโชคลาภบุญเก่าการศึกษาความเชื่อและการเดินทางไกลมันจะขยายสิ่งนี้ดาวพฤหัสเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยผลที่จะเกิดขึ้นคือหนี้สินหรือภาระเก่าจะมีทางออก มีโอกาสเคลียร์หรือปรับโครงสร้างใหม่การทำงานหนักที่คุณอดทนมาตลอดจะเริ่มเห็นผลตอบแทนชัดเจนจะมีโชคลาภหรือโอกาสใหญ่เข้ามาเช่นทุนสนับสนุนผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือโอกาสการเดินทางที่สร้างรายได้และคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่ทำให้การเงินมั่นคงระยะยาวนี่คือจังหวะที่จักรวาลกำลังมอบรางวัลให้คุณในฐานะนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ฉะนั้นเรื่องการเงินของราศีกรกฎในช่วงสามเดือนนี้มีจุดเด่นอยู่สามเรื่อง หนึ่ง รายได้จากงานหลักจะมั่นคงขึ้นโดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับบริการการแพทย์การศึกษาการให้ความรู้หรือการทำงานช่วยผู้อื่น สาม อ่ะ สองนะครับรายได้พิเศษจะมาจากโชคลาภผู้ใหญ่สนับสนุนหรือโอกาสจากต่างประเทศ สาม การจัดการหนี้คุณจะเริ่มควบคุมการเงินได้ดีขึ้นเคลียร์ภาระเก่าหรือมีทางออกที่เป็นประโยชน์นี่คือเวลาที่คุณจะเห็นว่าความอดทนที่ผ่านมากำลังเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ทางการเงินจริงๆเพราะนั้นนะครับต้องบอกว่าดาวพฤหัสคือดาวศุภเคราะห์ ทับดวงชะตาเรื่องราวอำนวยโชคอำนวยบุญอำนวยความเป็นไปที่จะเกิดสิ่งดีงามเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตขยายตัวผู้ใหญ่หนุนมีโชคจากผู้ใหญ่มีความก้าวหน้าเกิดโอกาสที่ดีนะฮะบุญเก่าหล่นทับ คุณความดีจะปรากฏฉะนั้นลองดูบุคคลที่ใช้พลังของกรกฎ นะครับ ในช่วงเหมือนกับกันกับดาวพฤหัสทับอย่างอีลอนมัสก์นะฮะจากผู้ชายที่เคยเกือบล้มเหลวกลายเป็น ซี อี โอ ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีให้แสงถึงอย่างทอมแฮงค์นะฮะนักแสดงผู้ยิ่งใหญ่ที่ใช้ความพยายามและความเชื่อมั่นจนสร้างรายได้มหาศาลนะครับต้องบอกว่าสิ่งพวกเขามีเหมือนกันคือความอดทนความพยายามและใช้โอกาสที่เข้ามาให้คุ้มค่าและนี่คือพลังของชาวกรกฎในช่วงดาวพฤหัสเป็นมหาอุด ไปหาโอกาสไปสร้างโอกาสนะฮะแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีเพื่อใช้พลังมหาอุดให้เต็มที่ผมอยากให้คุณทำสองอย่าง หนึ่งให้คุณถามตัวเองบ่อยๆในช่วงสามเดือนสุดท้ายนี้ว่าฉันกำลังใช้ความพยายามเพื่อสร้างความมั่งคั่งจริงๆหรือกำลังเหนื่อยไปกับสิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตเติบโต พูดตามผมสามครั้ง ดังนี้แล้วพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเอาไปพูดบ่อยๆในช่วงสามเดือนสุดท้ายฉันเปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้กลายเป็นเงินทองฉันเปิดรับโชคลาภจากบุญเก่าและผู้สนับสนุนและฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งที่ยั่งยืนพูดสามครั้งพร้อมจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่ริมทะเล เป็นสัญลักษณ์ของราศีกรกฎและคลื่นทองคำกำลังซัดเข้ามาหาคุณนะฮะฉะนั้นในชีวิตจริงของราศีกรกฎเนี่ยถ้าคุณทำงานประจำงานหนักที่ทำมาตลอดจะเริ่มถูกเห็นคุณค่าและผลตอบแทนเป็นเงินหรือการเลื่อนตำแหน่งหรือความก้าวหน้า ใครที่รอโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานจะมีโอกาสดีๆหรือ ใครทำธุรกิจจะมีโชคจากผู้ใหญ่คู่ค้าหรือโอกาสใหม่จากต่างประเทศถ้าคุณลงทุนช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนที่มั่นคงระยะยาวโดยใช้ข้อมูลและความอดทนเป็นหลักคุณคือราศีที่มีหัวใจนักสู้และตอนนี้จักรวาลกำลังตอบแทนหัวใจนั้นด้วยความมั่งคั่งและโอกาสใหม่เพราะฉะนั้นชาวกรกฎครับในวันที่สองตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ คือวันที่ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคและความมั่งคั่งกำลังยกพลังงานของคุณขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่ผมเล่าไปวันนี้มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้นนะครับยังมีหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีกรกฎที่จะทำให้คุณรู้วิธีใช้พลังนี้อย่างเต็มระบบนะฮะนั่นคือรหัสความร่ำรวยรหัสลับ เป็นรหัสที่แม้มหาเศรษฐีระดับโลกเขาก็ใช้แต่เขาไม่รู้ตัวว่ากำลังใช้พลังงานราศีเกิดของเขาเองถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนจากนักสู้ธรรมดาเป็นผู้มั่งคั่งที่โลกยอมรับ คลิกลิงก์ ใต้ช่องหรือหน้าช่อง TikTok ทักข้อความมาใต้รูปโปรไฟล์แล้วจะมาเจอกันในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีกรกฎเพราะความร่ำรวยรอคุณอยู่แล้วฉะนั้นชาวราศีกรกฎ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มั่งคั่งนะครับใครที่มองเห็นแต่ความเหนื่อยความลำบาก นะฮะผมแนะนำคุณเปิดพลังงานจากคอร์สนี้เลยหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทักไปหาแอดมินบอกว่าพร้อมรับความมั่งคั่งราศีกรกฎ